สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปแรนดอมคลิปนี้เราจะมาตรวจสอบนะคะ เรื่องราวที่พลังงานของคนรักเก่า ความสัมพันธ์เก่าแฟนเก่าสามีเก่าได้หมดนะคะ ว่าเขาเนี่ยเอาเรื่องของคุณไปพูดกับคนอื่นว่ายังไง หรือว่าปรึกษากับคนที่เขาสนิทด้วยว่ายังไงนะคะ อาจจะเป็นญาติของเขาเพื่อนของเขาพ่อแม่ของเขานะคะ เรามาดูกัน นึกถึงใบหน้าของเขานะคะ คนรักเก่าแฟนเก่าสามีเก่า แอร์ธาตุลมมิถุนกุม อควาเรียราศีกุมธาตุลม ไฟธาตุไฟเมษสิงห์หนู เออธาตุดินพฤษภมังกร เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ ไพรเซสราศีมีนธาตุน้ำ แคนเซอร์ราศีกรกฎธาตุน้ำ วีโกราศีกันธาตุดิน ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี ห้า ยี่สิบห้า สิบเอ็ด สิบสอง สี่ ยี่สิบสาม หก แล้วก็ ยี่สิบหก ลัคนาราศีไม่มีไม่เป็นไรนะ นึกถึงใบหน้าของเขา นึกถึงชื่อของเขานะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาตอนนี้เวลานี้เป็นยังไง ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักเก่าของคุณณตอนนี้เวลานี้เป็นยังไง มีอะไรเกี่ยวข้องกันมากน้อยแค่ไหน มีเรื่องราวมีสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานะคะ เมื่อครั้งในอดีตอย่างไรนะ The World บางคนบางท่านนะคะ ถ้าเป็นแฟนเก่าเนี่ย ก็จะเป็นคนที่คบคุยกันผ่านโซเชียลไลน์นะคะ หรือว่าเป็นคนต่างใครคนต่างประเทศได้ แต่ในความรู้สึกเหมือนกับมีความชอบ มีความสนใจ มีความรัก มีความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะ แล้วก็มีความที่แบบเหมือนอยากจะคุยนะ อยากจะสานสัมพันธ์นะคะ แล้วก็อยากเหมือนเหมือนเจอกันครั้งแรกอะนะคะ หรือว่าความรู้สึกแรกรู้สึกดี แต่มันกลับนะคะ ลืมกันไม่ได้อารมณ์นี้ บางคนท่านคือเจอกันผ่านโซเชียลไลน์ แต่คืออาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่เลือกมากเลือกเยอะก็ได้นะคะ คือเหมือนกับว่าคุยกับคุณด้วยนะคะ หรือว่าแชทกับคุณด้วยเนี่ย แต่ก็อาจจะมีความสัมพันธ์อื่นอยู่ก็ได้นะ บางคนท่านก็คุยหรือว่าพูดคุยกับคุณเฉยๆ แต่ตัวเขาเองเนี่ยเหมือนมาคุยกับคุณเพราะว่าแก้เหงาแก้เซ็ง อ่ะภรรยาไม่อยู่บ้าน หรือว่านะครับ เออ ด้วยความที่แบบเหมือนมีการเปิดอิสระนะคะ ในการที่เขาสามารถพูดคุยกับคุณได้ แต่เขาก็อยู่บ้านกับภรรยากับครอบครัวของเขาก็ได้เช่นกัน หรือว่า เออ มันเป็นเหมือนกับว่าคบคุยกันเฉยๆ จากหน้าไพ่ The World นะคะ เจอกันผ่านโซเชียลไลน์ พูดคุยกันแชทกันนะคะ หรือว่าเทคกันผ่านโซเชียลไลน์ และมีความรู้สึกชอบรู้สึกดีในความสัมพันธ์นี้นะ แต่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ มีความรู้สึกไม่มั่นใจนะคะ ที่จะสานต่อความสัมพันธ์หรือเปล่า แต่ชอบแหละ แต่เจอกันครั้งแรกรู้สึกถูกใจใช่เลย มีระยะทางมีความห่างไกล แต่ก็อยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นะ อยากจะคุยต่อ อยากจะสนิทมากกว่านี้ อยากจะทำความรู้จักมากกว่านี้ มีพลังงานของ The Emperor นะคะ ซึ่งเขานะคะ ที่คุณคบคุยด้วยเนี่ย มีลักษณะของความเป็นผู้นำ มีความโดดเด่นในตำแหน่งหน้าที่การงาน เขาอาจจะเคยแต่งงานหรือว่ามีครอบครัวแหละนะ แต่ว่าคนคนนี้ค่อนข้างจะเลือกมากเลือกเยอะนะ อาจจะเป็นพลังงานของคนที่โสด แต่ว่ายังมีพันธะความสัมพันธ์เก่าอยู่ หรือว่ายังไม่หย่ายังไม่เลิกยังไม่จบ แต่มามองหาคนใหม่ความสัมพันธ์ใหม่นะ ที่คิดว่าใช่ ถ้าแบบว่าเจอคนที่ใช่แล้วก็อาจจะตัดสินใจที่จะเลือกที่จะใช้ชีวิตคู่เลยก็ได้ นี่คือนะคะ ความสัมพันธ์ที่คุณได้เจอกับเขา มันเป็นความรู้สึกเหมือนกับเจอกันครั้งแรกรู้สึกรักรู้สึกชอบ แต่อาจจะเหมือนกับว่าไปเจอคนที่เขาเลือกมากเลือกเยอะนะคะ คุยเยอะคุยหลายคนคบหลายคนนะคะ ไม่เจอคนที่ใช่ ไม่เจอคนที่ดีกว่าคนเก่าสักทีอะไรเงี้ยนะ ไปเจอพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายที่เอ่อโสดไม่สนิทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน คนรักเก่าคนคุยเก่าความสัมพันธ์เก่านะพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าคนที่เขาเลือกมากเลือกเยอะในความสัมพันธ์จริงๆแล้วเขาก็โสดเขาก็ไม่มีใครแหละ หรือว่าเขาอาจจะเคยแต่งงานมีครอบครัวแล้ว แต่เขาเป็นคนที่เหมือนคบคุยแก้เหงาแก้เซ็งนะคะ รอคนเก่าก็ได้นะคะ รอความสัมพันธ์ เอ่อที่มีปัญหาอยู่ มาดูกันว่าเขาเนี่ย The Emperor หรือว่าคนคุยเก่าของคุณ เขาเอาเรื่องของคุณไปปรึกษาไปพูดกับคนอื่นไหม มีเวลาไหมเนี่ยนะคะ ทำงานหนักนะคะ ทำงานหนัก หรือว่าพลังงานของการที่มีใครคนใดคนหนึ่งคิดจริงจังนะ ในความสัมพันธ์ จริงจังแบบเออเจอกันเนี่ย คือฉันตกลงปรงใจที่นะคะ พร้อมที่จะขนกระเป๋าเสื้อผ้าไปอยู่บ้านของเขาเลย จริงจังประมาณขนาดนี้เลย แต่อีกคนนึงก็คือเหมือนกับว่า พอเห็นใครคนใดคนหนึ่งนะคะ จะจริงจังในความสัมพันธ์ เหมือนเดินหนีไปเลยนะ เหมือนไปทำสิ่งอื่น ไปสนใจสิ่งอื่นนะคะ ก็ปล่อยให้อีกคนนึงเนี่ย เหมือนคิดไปต่างๆนานานะคะ ในความสัมพันธ์คิดไปเอง คิด คิด คิดเองเออเองมาตลอดนะคะ ในความรู้สึกเนี่ย แล้วก็มันมีในเรื่องของระยะทางมีความห่างไกลก็เลยทำให้เหมือนกับว่า เออ อาจจะคุยบ้าง ไม่คุยบ้างนะ ในขณะที่ใครคนใดคนหนึ่งส่งข้อความไป อีกคนหนึ่งก็อาจจะไม่มีเวลาที่จะมาตอบนะ เพราะว่ามีภาระ เพราะว่ามีเรื่องของธุรกิจการงานเยอะแยะมากมายรับผิดชอบ นะคะ แต่ก็คือเหมือนกับว่าก็มีความรู้สึกดีแหละในความสัมพันธ์ก็อ่านบ้างตอบบ้าง นะคะ แล้วคุยกันไปคุยกันมา เกิดนะคะ ใครคนใดคนหนึ่งคือเห็นเหมือนกับว่าคนหนึ่งเมินเฉย กับข้อความหรือว่าไม่ใส่ใจนะ ก็เลยเหมือนกับไปโฟกัสชีวิตของตัวเองซะเลย นะ ก็เลยเหมือนกับว่าคือต่างคนก็ต่างรู้สึกดี แต่อาจจะไม่ได้มีเวลาที่พอที่จะ มาพูดคุยกัน หรือว่าสนิทสนมกันนะคะ เพราะว่ายังมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าเสียดายความสัมพันธ์เก่าอยู่ นะคะ อืม เขาเอาเรื่องของคุณไปปรึกษาคนที่เขาสนิทด้วยรู้จักด้วยหรือเปล่า ไม่ได้นำไปปรึกษา นะคะ แต่มันเป็นความรู้สึกของเขาที่ออกมารู้สึกว่าเขาเนี่ย สิบดาบ เจ็บปวดเสียใจกับความสัมพันธ์เก่านะ ที่เขาหวงแหนมากๆเลย นะคะ ถ้าคุณเป็นภรรยาเก่าสามีเก่าแฟนเก่าของเขา กรณีที่หนึ่งนะคะ ถ้าเป็นแฟนเก่าภรรยาเก่าสามีเก่าของเขาเนี่ย เขาเก็บความรู้สึก เจ็บปวด ทรมาน เสียใจ กอดเก็บนะ อะไรที่มันเหมือนกับว่า มันอยู่ในใจของเขาอะนะ แล้วเขาต้องการความยุติธรรม ต้องการการให้โอกาสนะ ต้องการขอโอกาส นะ จากคุณ คุณซึ่งเป็นภรรยาเก่าสามีเก่า นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า คือหวังว่า คุณจะให้โอกาสเขา ในช่วงเวลาที่เขา กลับมา แต่ถ้าในกรณีที่เป็นความสัมพันธ์ที่ คุณเป็นคนใหม่ ที่เข้ามาในชีวิตของเขา เขายังรู้สึกเสียใจเสียดาย กับความสัมพันธ์เก่า ครอบครัวเก่า ภรรยาเก่า สามีเก่าเขาอยู่ แม้คุณจะเข้ามาใหม่ในชีวิตของเขา แม้เขาจะรู้สึกดีกับคุณรักคุณ แต่เขาก็ยังไม่พร้อมที่จะชัดเจน ในความสัมพันธ์กับคุณ นะคะ มีสองกรณีนะ และ นะคะ เขาเอาเรื่องราวของคุณไปปรึกษา หรือว่าพูดคุยกับคนในครอบครัวไหม ในกรณีที่คุณเป็นภรรยาเก่า สามีเก่า แฟนเก่า นะ ครอบครัวเก่า เขาปรึกษาเรื่องราวของคุณ กับคนในครอบครัว กับญาติพ่อแม่พี่น้องของเขาว่า ความสัมพันธ์ที่มีปัญหาเนี่ย จะตกลงกันยังไงดี จะเอายังไงดี จะแก้ไขยังไงดี จะเคลียร์กันยังไงดีนะคะ ถึงจะได้กลับไป อยู่เป็นครอบเป็นครัว เพราะว่าเขา ยังคิดว่าคุณคือภรรยาของเขา สามีของเขา คนรักของเขา เป็น number one ในใจของเขา ตลอดเวลาจนทุกวันนี้นะคะ ก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ก็ไม่เคยที่คิดที่จะ มีคนอื่นเข้ามาในชีวิตนะคะ นี่ปรึกษาเพื่อนด้วย นะคะ ก็ยังบอกว่าเอ้ยฉันยังรัก ภรรยาเก่าสามีเก่า อยู่นะ แม้ว่า จะมีคนมาชอบฉันมาสนใจฉันก็ตาม แต่ฉันก็ไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใครเข้ามาในชีวิตตอนนี้ เพราะว่ายังลืม คนเก่าไม่ได้นะคะ ถ้าคุณเป็นภรรยาเก่าสามีเก่าเนี่ย เขาบอกว่าเขาลืมคุณไม่ได้ แต่ในกรณีที่คุณเป็นคนใหม่ แล้วคุณเข้ามาในชีวิตของเขา เขาก็บอกว่าคุณก็โอเคนะ อ่า ถ้าเป็นพลังงานของพ่อแม่แม่ไม้คุณก็เก่งนะ คุณก็มีอาชีพการงานที่ดีนะ พร้อมที่จะเป็นภรรยาสามีที่ดี ดูแบบอบอุ่น ดูเหมือนกับว่าจริงใจดีอ่ะ ถ้าได้คุณมาเป็นภรรยาสามีที่ดีเนี่ย ก็คือแบบก็ชีวิตก็มีความสุขนั่นแหละ แต่ นะคะ ตอนนี้ยังไม่พร้อม อยากจะพยายามที่จะไปแก้ไข หรือว่ากลับไปคืนดี กับภรรยาสามีเก่าอยู่นะคะ ฉะนั้นเขายังไม่เปิดใจให้คุณคนใหม่นะ แต่ถ้าคุณเป็นคนเก่าเนี่ย เขาพร้อมจะกลับมาคุยกลับมาเคลียร์กัน และนะคะ คนรักเก่าความสัมพันธ์เก่า เขาบอกว่า ความรักที่เขามีให้กับคุณเนี่ย นะถ้าคุณเป็นคนเก่าที่เขาใช้ชีวิตคู่หรือว่าแต่งงานอยู่กินมาด้วยกันตั้งนานแล้ว เขายังรักคุณ นะคะ ซื่อสัตย์กับคุณ และก็นะคะไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ชอบคนอื่นเลย แต่การที่เขาเนี่ยนะคะมีความ ไขว้เขว มีความไม่ซื่อสัตย์อ่ะ คือเจ้าชู้นะคะ ตอนนั้นเนี่ย คือเหมือนกับว่าต้องการเรียกร้องความสนใจจากคุณ หรือว่ารู้สึกแบบเบื่อ กับความสัมพันธ์ที่มันดูเซ็งๆน่ะ มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบ เขาบอกแบบนี้ จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไร ก็แค่เพื่อนร่วมงานกัน ก็แค่คนรู้จัก เห็นเขาน่ารักดีนะคะ ก็เลยไปคุยไปจีบ อารมณ์นี้นะคะ แต่ไม่รู้ความสัมพันธ์ถึงขั้นไหนนะ แต่เขาบอกแบบเนี้ยว่าเขาแต่งงานใช้ชีวิตคู่กับคุณมาตั้งนานเนี่ย คุณน่าที่จะรู้นิสัยใจคอเขาเป็นอย่างดีนะ ว่าเขารักคุณมากแค่ไหน ซื่อสัตย์กับคุณมากแค่ไหน เขาทำผิดแค่ครั้งเดียวเนี่ย คุณไม่คิดที่จะให้อภัยเขาเลยเหรอ นะ อันนี้สำหรับภรรยาเก่าสามีเก่านะคะ แต่ในกรณีที่ คุณเป็นคนใหม่ คุณเป็นคนคบคนคุยใหม่ แล้วเขาก็บอกว่าคุณก็เป็นคนดีคนหนึ่ง คุณก็เป็นคนน่ารักคนหนึ่งแหละ อ่า ที่เขาได้พูดคุยด้วยแล้วรู้สึกดีนะคะ ในช่วงเวลาที่เขากำลังห่อเหี่ยวหัวใจเนี่ย แล้วมันทำให้เขารู้สึกตื่นเต้น มันทำให้เขารู้สึกแบบมีความสุขเหมือนเกิดนะคะ ความรู้สึกอ่ารักแรกอีกครั้งหนึ่งอารมณ์นี้นะคะ มันเหมือนเหมือนมันตื่นเต้น มันรู้สึกดีอ่ะ มันรู้สึกกระชุ่มกระชวย มันรู้สึกเหมือนกับลืมความทุกข์ ไปชั่วครู่ชั่วยามเลยแหละ แต่ถ้าที่จะให้เขา จริงจังกับคุณเขาขอปฏิเสธ เพราะเขาอยากที่จะ ใช้ชีวิต ณ ตอนนี้เวลาเนี้ยนะคะ อิสระหรือว่าอยากเป็นหนุ่มโสดอยู่นะ เพราะว่าคือเขาก็ยังมีปัญหากับคนเก่าไง พอเหมือนกับว่าได้กลับมา เป็นโสดหรือว่าทะเลาะกับภรรยาเก่าแฟนเก่าเนี่ย รู้สึกว่าเออ การบริหารเสน่ห์ของเขาเนี่ยก็ดีนะ มันทำให้เขารู้สึกมีความมั่นใจ ว่าถ้าหากว่าเขาจะกลับไปใช้เสน่ห์ นะคะ กับภรรยาเก่าแฟนเก่าของเขาเนี่ย เออ มันก็น่าจะแบบ เฮ้ย คนอื่นยังชอบเขาเลย คุณยังชอบเขาเลยนะ คุณเป็นคนใหม่ยังชอบเขาเลย แล้วถ้าเขาไปใช้เสน่ห์นี้กับคนรักเก่าของเขา มันเหมือนกับว่าคุณไปกระตุ้นความมั่นใจอะนะคะ ในตัวของเขาว่าเขากล้าที่จะกลับไปของ้อคืนดีภรรยาเก่าแฟนเก่าของเขาได้ นี่คือสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกนะคะ และคนรักเก่า เอ่อ คนคุยเก่าแฟนเก่านะคะ ภรรยาเก่าสามีเก่า ในกรณีที่คุณ นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่อยู่กินด้วยกันมา หรือว่ามีอะไรลึกซึ้งกัน นะคะ เป็นภรรยาเป็นสามี นะคะ มีบ้านมีทรัพย์สินเงินทองเข้าของ นะคะ ที่แต่งงานอยู่กินด้วยกัน สร้างอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมาร่วมกัน เขามีความรู้สึกว่า เขาไม่กล้าที่จะทำอะไรที่มันเหมือนกับ ทำให้คุณ ผิดหวังเสียใจอะประมาณเนี้ยนะคะ อยากจะ พูดหรือว่าบอกกับเพื่อนๆ นะคะ ที่ทั้งรู้จักกับคุณแล้วก็รู้จักกับเขาบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ย แม้เหมือนมันจะจบกันไปอะแม้มันต่างคนต่างอยู่หรือว่าต่างคนที่แบบอยู่คนละบ้านคนละหลัง แต่ความสัมพันธ์เนี้ย คุณก็ยังเป็นภรรยาของเขาสามีของเขาอยู่นะ เออถ้าแบบแต่งงานการใช้ชีวิตคู่ด้วยกันเนี่ย คือเป็นภรรยาเป็นสามีกันอยู่นะ เอออย่าแบบมาจีบแฟนฉันนะอย่ามาจีบเมียฉันนะอะไรเงี้ยนะคะเขาก็ยังพูดกับเพื่อนนะที่รู้จักอ่ะแฟนฉันเมียฉันไม่ต้องพูดนะคะ หรือว่าถ้าแบบมีเรื่องราวอะไรที่เหมือนกับว่ามีเพื่อนๆสังคมนะคะเขาพูดว่าเมียมึงเนี่ยนิสัยไม่ดีเลยอะไรเงี้ยนะคะเขาก็จะบอกว่าหยุดพูดห้ามพูดถึงเขา ห้ามใส่ร้ายเขานะคะ ฉันกับเขาเนี่ยยังเป็นภรรยาสามีกันอยู่ไม่ว่าเขาจะใช้ชีวิตโสดหรือว่าเป็นยังไงฉันก็ยังรักเขาอยู่ประมาณนี้เหมือนแก้ตัวแก้ต่างแทนอะ แต่ในกรณีที่คุณ เป็นความรักใหม่ความสัมพันธ์ใหม่เข้ามา เขาก็จะบอกเพื่อนๆแล้วก็สังคมนะคะที่รู้จักกับเขาบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยคือถ้าแบบมีอะไรลึกซึ้งกันนะนะเผลอมีอะไรลึกซึ้งกัน หรือว่า featuring กันเนี่ยเขาบอกว่าโอ้ยมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบไม่ได้คิดอยากจะจริงจัง คือแก้เหงาแก้เซ็งอ่ะแก้ขัดอารมณ์นี้เลยนะคะ แล้วเขาก็มองว่าคุณเนี่ยคนที่มาทีหลังเนี่ย คุณก็แบบเป็นคนที่มีเสน่ห์ไงแม่ม่ายป้ายแดงอะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าเป็นคนที่แบบมีความอร็ดอร่อยในตัวเอง เขาบอกว่าคุณคงไม่คิดจะจริงจังกับเขาหรอก และคุณก็รู้ด้วยว่าเขาแต่งงานมีครอบครัวแล้วนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาพูดกับเพื่อนของเขานะคะ และเขาพูดถึงคุณ กับสังคมกับเพื่อนกับคนที่เขารู้จักนะคะ พูดว่า ในกรณีที่เขากับคุณ มีความรู้สึกดีๆต่อกัน อันนี้คือพลังงานของการที่เขาเห็นว่าคุณเนี่ยนะคะ มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จ มีเงินมีทองนะคะ มีรายได้มีอาชีพที่ดูมีความมั่นคงอะ แล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคนจิตใจดี เป็นคนที่หาเงินเก่ง เป็นคนที่รับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างได้นะ แต่ถ้าหากว่าเขาโสดจริงๆเลยนะ โสดแบบว่าไม่ได้แต่งงาน ไม่ได้มีครอบครัวเนี่ย เขาก็อยากจะเลือกคุณเนี่ยแหละ เป็นภรรยาเป็นสามีคนรัก หรือว่าถ้าหากเขากับคุณทะเลาะกันมีปากมีเสียงกัน หรือว่าจะเลิกกันเนี่ย เขาก็คงไม่คิดที่จะมีคนอื่นมาแทนคุณหรอกอารมณ์นี้นะคะ มีสองกรณีนะคะ ในกรณีแรกก็คือถ้าคุณเป็นภรรยาเป็นสามีกันอยู่ แล้วก็เลิกลากันไป มีปัญหากันไป เขาก็บอกกับคนอื่นว่า ไม่ว่า เอ่อ เขาจะมีคนมาจีบเยอะแยะมากมาย แต่เขาก็ไม่คิดว่าคนอื่นๆเนี่ย จะสวย จะเก่ง จะหล่อ จะดูดี เพอร์เฟกต์ เท่ากับคุณนะ เหมือนพรหมลิขิตจัดสรรให้เขามาเจอคุณ เป็นภรรยาเป็นสามีคู่รักกัน เขาจะรักคุณตลอดไป แต่ในกรณีที่คุณเป็นคนที่มาทีหลังในความสัมพันธ์ เขาก็มองว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีอนาคตที่ดี คุณเป็นคนเก่ง คุณสามารถที่จะมีชีวิตที่ดี มีครอบครัวที่ดี มีความสุขที่ดี มีคนรักคุณ แล้วก็ไปเจอคู่รักที่เหมาะสมกับคุณได้ นี่คือสิ่งที่เขาพูดนะคะ กับเพื่อนเนาะ กับสังคมก็รู้สึกว่า อ่า The Emperor เนี้ย คือมีการที่แบบเหมือนพยายามที่จะปกป้องนะคะ สิทธิในความเป็นคุณนะคะ ไม่อยากจะพูดถึงคุณในแง่ร้ายนะคะ เพราะว่าเกรงใจคุณแล้วก็รักคุณอยู่ และเขาคนรักเก่าแฟนเก่าสามีเก่าภรรยาเก่า เขาก็จะพูดถึงคุณประมาณที่เหมือนกับว่า ไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ไม่รู้ว่าชีวิตของเขาเนี่ย อาจที่จะ มีเหตุการณ์ หรือว่ามีเรื่องราวที่มันทำให้ตัวของเขาเนี่ยนะคะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ในความสัมพันธ์ ถ้าหากว่า เขาต้องเลือก นะคะในกรณีที่เหมือนมีคนสองคนเข้ามาในชีวิตเลยเนาะ เหมือนเขามีคนของเขาอยู่แล้วแล้วคุณก็เป็นความสัมพันธ์ใหม่หรือว่าคุณเป็นความสัมพันธ์เก่าแล้วมีความสัมพันธ์ใหม่เข้ามา ถ้าหากเขาต้องเลือก เขาบอกว่า เขาขอเลือก อะไรที่มันเหมือนกับว่า ไม่ใช่ความรู้สึก ที่มันฉาบฉวย แต่ขอดู หรือว่าขอเปรียบเทียบ ว่า ระหว่างการใช้ชีวิตโสด กับการใช้ชีวิตคู่ อย่างไหนที่จะทำให้เขามีความสุขมากกว่ากัน เขาจะไม่ดึงใครคนใดคนหนึ่งหรือว่าเขาจะไม่ตัดใครคนใดคนหนึ่งออกจากชีวิตของเขา เพราะว่าความอยากได้ของเขาเพราะว่ากิเลสตัณหาของเขานี่คือสิ่งที่เขารู้สึกนะคะถ้าเขามีภรรยาเก่าสามีเก่าแฟนเก่าเขาก็จะอยู่ในสถานะที่แบบ มีปัญหากันไปตลอดชีวิตอย่างนั้นอะนะคะเอ่อเพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาการแย่งชิงการขัดแย้งการทะเลาะเบาะแว้งกัน นะคะเลือกที่จะแบบ โสดโดยที่มีความสัมพันธ์เก่าที่มีปัญหาอยู่แบบนั้นเนี่ยมันเป็นปัญหาของเขาเขาต้องเคลียร์เอง และนะคะถ้าแบบคุณเป็นความสัมพันธ์ใหม่เข้ามาเขาจะไม่ดึงคุณเข้ามาในชีวิตของเขา ไม่อยากจะให้คุณมายุ่งยากหรือว่ามาปวดหัว นะคะ มาเครียด กับตัวเขานะนี่คือสิ่งที่เขารู้สึกนะคะ และ เขาพูดถึงคุณ หรือว่านำเรื่องราวของคุณไปพูดไปเล่า กับคนที่เขารู้จักไหม มันเหมือนกับว่าตัวของเขาเนี่ย เขาจะไม่พูดอะไรที่มันรู้สึกว่าเขาไม่ได้เจอ หรือว่าไม่ได้เห็นกับตา อะไรที่เขาสัมผัสรับรู้ว่า มันเป็นสิ่งที่เหมือนกับคือเขาได้พูดคุยกับคุณแล้วคุณเป็นคนแบบนี้แบบนี้ นะเขาก็อาจจะเอาไปพูด แต่ถ้าอะไรที่เขารู้สึกว่ามันไม่มั่นใจ กับพฤติกรรมของคุณ เขาก็จะไม่พูดให้คนอื่นฟัง นะคะเหมือนกับว่าคือเขาก็ค่อนข้างที่จะ มีในเรื่องของ The Hermit เนี่ยนะคะพลังงานของการสืบการส่อง นะมองหรือว่าเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อที่จะให้มั่นใจว่า สิ่งที่จะพูดออกไปเนี่ยมันมีผล ต่อชีวิตของคุณหรือเปล่ามีผลดีหรือว่าผลเสียหรือเปล่านะคะแล้วเขาจะไม่พูดอะไรที่มันเหมือนกับว่า คนที่เขารัก หรือว่าคนที่เขาอยากจะใช้ชีวิตคู่ หรือว่าคนที่เขารู้จักในชีวิตของเขาเนี่ย เขาจะไม่นำเรื่องราวของคนอื่นมาพูดนะคะ ในทางเสียหาย เพราะว่าเขารู้ว่าเหมือนกับคนที่เขารู้จักเนี่ย อาจจะได้รับผลกระทบในเรื่องของการทำงานก็ได้ หรือว่ามีผลต่อการใช้ชีวิตของคนอื่นก็ได้ ก็เลยเป็นคนที่ค่อนข้างเนี่ยเหมือนกับเวลามีปัญหาอะไรรับรู้เรื่องราวอะไรมา จะเป็นคนที่เก็บเรื่องราวส่วนตัว หรือว่าปัญหาความเครียดความไม่มั่นใจ เก็บไว้ที่ตัวเอง แล้วค่อยๆที่จะไปสืบ หรือว่าไปตรวจสอบด้วยตัวเอง เพื่อให้เกิดความมั่นใจก่อนนะคะ แล้วถึงจะตัดสินใจว่าควรพูดหรือว่าไม่ควรพูดนะคะ ก็เป็น เป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะเออ ถ้าเป็นผู้ชายก็คือมีความมั่นคงในด้านของจิตใจ ไม่ ไม่มีนิสัยของการเป็นคนช่างเมาส์นะคะ ไม่ ไม่มีนิสัยของการเป็นคนที่ชอบเมาท์มอยชาวบ้าน นินทาชาวบ้านนะ หรือว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมี มีความจิตใจดี มีความเห็นใจ เห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นคนที่คบเป็นเพื่อนก็ได้ เป็นสามีเป็นภรรยาก็ดีนะคะ จะไม่ อ่า นำความนอกนะ เข้ามาในบ้านหรือว่านำความในนะคะ ไปเล่าให้คนอื่นฟังอย่างเงี้ยนะคะ คือถือได้ว่าเป็นคุณสมบัติของคนที่มีความซื่อสัตย์และก็จริงใจนะคะ คบได้นะ แต่ก็ไม่รู้ว่าถ้าเขามีคนเก่านะ ความสัมพันธ์เก่า เขาจะเลือกคุณหรือเปล่า แต่ถ้าเขานะคะ เหมือนกับว่ามีใครที่จะต้องตัดสินใจนะ ในความสัมพันธ์คือเขาอาจที่จะเลือกที่จะไม่อยากที่จะให้ใครนะ เข้ามาในชีวิตของเขาเลยนะ คือเลือกที่จะใช้ชีวิตโสดให้มีความสุขดีกว่า นี่คือพลังงานของคนที่เป็นคนรักเก่า คนคุยเก่า ความสัมพันธ์เก่านะคะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ